อ่ะเอาวอลแคนชนะแล้วเว้ย
เอาตัวหนึ่งไปแอบก่อนเนี่ย
ถ้าตัวหนึ่งไปแอบก่อนแล้วก็เคลียร์เล่นด้วยกันเลย
โอ้แหลกอีกแล้วไอ้ทำไมมันชอบแหลกวะ โอ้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 พี่ผมแหลกพี่ผมแหลก
ดูวีอยู่ดูวีอยู่
ต้องรวยๆไว้ก่อน
โอ้ยแหลก ช่วยด้วยแหลกช่วยด้วย พี่ครับพี่ โอ้ยเยี่ยมโคตรแหลกมีบีเป็นไรอีกวะโอเคเนี่ย
คอมเครื่องเล็กมันน่าจะเล่นได้เฮียกูจะได้เอามาเล่น
เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในรายการวอลแคนนะฮะ
รหัสไม่เป็น
วันนี้วอลแคนกับแคนพี่เติ้ลใครก็รู้จักกันดีผมพูดบ่อย นั่นแคนพี่
พี่พี่ต้น
ไอ้
เติ้ล
เหรอ
ม่อนม่อนระวังม่อน
ยศดอกสองคน ยศบ้างหนึ่งคนแล้วก็ยศ
ต้นไหนวะมันไม่ได้
โอ้ยยี่สอง
เพชรหนึ่งคนเนาะ ฝั่งเรามียศเพชรหนึ่งคนยศบ้าง
ผมบอกไงม่อน ม่อนม่อนไปล่อเลยม่อนม่อนไปตรงนู้นไปล่อเลย
สองคนนะยศดอกหนึ่งคน คือคลิปนี้วอลแคนจะมีเสียงรบกวนโคตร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 เยอะนะ
พี่นิวระวัง
ไอพี่พี่ขึ้นบีบนบีบนพี่คิดมีไนบูบีบน ใครที่พูดอยู่ขอเงียบๆหน่อยได้ไหม พี่มันไปบีแล้วพี่มีตัวไปบีอะ
ไอ้ย่ามึงมาเปิดเกาะหมดเลยสัตว์
มันเจ็บหนักมากมันมันโดน
เปิดแม่ง
เดี๋ยวเฝ้าเบียร์
หมาตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บนั่นแหละคิดมีไนบูสองอะตัวนั้นอะ
สัตว์เปิดแม่งให้หมดเลย
เฮ้ยนั่นแหละใครใครเก็บคิดมีไน
ตายหมดกู
ห้องเอเก็บหนึ่ง
บูน่ะ อ้าว โอเคเหรอ ใส่ๆแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเอามาเลยเอามาเลยยิงมาเลยอย่าประมาทอย่าประมาท อ่ะบิดเวท
โอ้
คืนนี้แคนเวลสามกับแคนเวลสามเจอเนาะกองร้อยเอกกับกองร้อยโทนะฮะ
นะ ก็ประมาณนี้นะฮะ
เรากองร้อยเอกเนาะ
เฮ้ยเรา น่าจะไหวอยู่มั้ง
เล่นด้วยเล่นด้วย
น่าจะไหวอยู่มั้ง อันนี้คือพี่นิวที่ห่างหายคุณพูดมันโคตรนานมันแล้ว
มึงเจอกูมึงรู้เรื่องไอ้สัตว์
พี่พี่ถึงคุณนายพี่ผมอยากเห็นคุณนายพี่อะ
เล่นด้วย
เอออย่างนี้แหละเอาเนี่ย คือตอนนี้คนคนอื่นเขาเล่นคิดเซตใหม่แล้วผมยังเล่นคิดเซตเก่าอยู่ ดูดีว่าเหลือสามวันมันก็ดีกว่าคิดเซตใหม่เยอะ
เฮ้ยเจ็บแล้ว ตัวตัวอ้วนมาตัวอ้วนมา
ช่างแม่งอุ้ยอุ้ยโอ้โหพี่ต้นพี่ต้นปะ
อุ้ยเจ็บ คิดกันขนาดอะ
พี่ต้นนะพี่ต้นอ๋อเยี่ยมมากสุดยอด
ดูด้วย
เกือบ
คิดมีไนบูแตกแล้ว
อุ้ย อุ้ยเฮีย
บีเหรอ
ไปเลยไอ้ไอ้นี่เจ็บพี่พี่ไปเลยพี่
เอ้ยในฐานมัน
ฮะ
ในฐานมันเขายิงได้หนึ่งตัว
เออนั่นแหละเอเลยพี่
คิดไม่ในบูตา
โดดลงเอเลย
ใครมาพี่พี่ต้นพี่ต้น หัวหน้าแคนหัวหน้าแคนเฮ้ยพี่
อย่าอย่าเหลา
เอาพี่ปืนหายปืนหาย
ไอออฟ
ปืนหาย
ก็อยู่ที่ออฟอ่ะ
นี่เจอแล้ว
คนหนึ่งดิออฟอ๋อ
เจอแล้วเนี่ย
ออฟโยนปืนทิ้งทำไม
คืนนี้จะมีเสียงรบกวนนะ
เจ็บหนักเลยเดี๋ยว
หูยเมื่อกี้คือเมื่อกี้คนที่ยศยศน่ะสองเพชรบนสุดคือฝั่งฝั่งแดงฮะคือพี่เต้นฮะ
โดดบีเลยพี่โดดบี โดดบี
พี่เต้นเป็นหัวแคนนะฮะ
เอ้ยโดดเอ
ตัวเดียว
มาวางเอ
พี่พี่พี่ดูพี่พี่มาช่วยผมเองเลยดิพี่นิว เฮ้ยอันนั้นยศยศดอกยศดอก
น่ะ พี่ดูเลยไอพี่เขาดูออฟกูไป
มันไม่อ้อมแล้วมันไม่อ้อม
พี่ดูดูอีกตัวหนึ่งพี่
พี่อย่าให้มันอ้อมได้เร็ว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 นั่นแหละโอ้เฮ้ย
สวยงาม
ไอ้ควาย
โอ้เฮ้ย
เห็นไว้ไหน
เป็นไง
พี่โอมเข้าเกมยังพี่โอม
ออมนานแล้วสัตว์
โอเค
เล่นด้วยเล่นด้วย
ใครเอ่ย
ออฟระวังมันชอบมีตัวอ้วนมาแถวนี้
บอกเล่นด้วยเล่นด้วยใครเอ่ย
ช่างแม่งยิงหัวแตก
โอ้เห็นเลยตัวอ้วน
ทุกคือจริงผมเคย
มอนระวังด้วยมอน
เฮ้ยจะตัวอ้วน
วอลกับพี่นิวไปแล้วเนาะคือแบบหัวเกือบทุกนัดอะแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแล้ว
ไอ้ยตัวอ้วนสองตัว
เฮ้ยมอนสวย
อุ้ยตัวเต็มด้วยตัวเต็มเจ็บพี่ผมเจ็บมากเหลือเหลือแค่สามสิบสองเอง
อ้าวกูเหลืออ่ะ
ใครเป็นเสมั่ง
เลือกก็เหลือห้าออฟดูก็อะไรก็เหลือเหลือห้าเก็บไปสองตัว
โอ้โหเฮ้ยมันตายสองว่ะที่เหลือที่เหลือเอพี่ที่เหลือเอ
เฮ้ยที่ฐาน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 เอา
เขานี่แหละเอฟแต่ใค่รเล่า
ใครเป็นเสมั ง
เอาไง
โอ้ยเลือดพี่เหลือยี่สิบสี่
โอ้เขาไม่เก็บเลยว่ะเอาแค่ทำให้มันเจ็บ
มัน มัน
หัวแคนปัญญาอ่อนคือพี่เต้นฮะคือคือพี่เต้นอะยศสองพี่น่ะเป็นหัวแคนเนาะหัวแคน
เกือบตายเฮีย
เขาอ้วนกับตัวผม
ไม่ถามก็ให้ไปสิ
เฮ้ยใครก็ได้โดดเอหน่อยใครก็ได้โดดเอหน่อย
ตัวนี้ตัวโคตรเจ็บ พี่
ออฟ
คิดมีไตบูมา
ออฟออฟจะเล่นไล่จับเมื่อไหร่
พี่พี่ระวัง พี่เดินเข้าไปมันมันอยู่มันอยู่ตรงขาบีขาบี
ออฟออฟจะเล่นไล่จับเมื่อไหร่
ระวังนะพี่ ผมบอกว่าผมอัดคลิปบอกแคนที่ไม่เข้าใจ
อุ้ยเหี้ยแตก
ยิงไปดิยิงมันยิงมัน นั่นแหละให้รู้ว่าต้องชนะ
เดี๋ยว
รู้เลยครับใครจะชนะไอ้เหี้ยเก็บไปสองตัว
ให้มันรู้ด้วย ที่พี่พี่เต้นกับเราอะคือผมไม่ได้
ให้มันรู้ไปเลยอะ
ใครมันเชิญแคนผู้ควยอะไรมาวะเนี่ย
ฆ่าเลยเป็น ดีแม่งไปดีแล้วแบบนี้
แคนนี่ดอก
ไอ้ควาย
เฮ้ยเต้นไอ้เต้นไอ้เต้นไอ้เต้นอะไรเนี่ย
แตกไปดิ แตกไปดิ
อมหมดเลยอมหมดเลยอมหมดเลย
โอ้ยเกมแม่งตามเราเลยเหี้ย
เฮ้ยตัวนี้หนึ่งนัดตายตัวนี้หนึ่งนัดตายใจเย็น
อุ้ยเหี้ยไอ้ควาย
อยากจะไม่ตายเฮ้ยไม่โดนยิงสักนัด แล้วมึงรถ กูต้องไหวดิ เอ็กซ์
เย็ดดู
มันต้องอย่างนั้นดิ
ออฟออฟออฟในฐานมันมันเล่นสีฟ้าอะเขาโดนตายอะ
อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฐานนะปล่อยให้เวลาหมดเราก็ชนะแล้ว เฮ้ยพี่นิวพี่นิวคนจริงว่ะมา
เล่นมันแอบไหมล่ะ
น่าพี่นิวผมยิงหัวแตกไปตัวตึงอ่ะ
ไปเดี๋ยวผมไปด้วย
พี่เห็นปะ แล้วผมยิงหัวแตกอ่ะ
เฮ้ยเกมไม่ได้ยิงแตกนี่เขายิงแตก
พี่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 อยู่ในฐานมัน
แต่นี่จะมีเสียงรบกวนเยอะจริง
พี่เข้าหน่อยพี่พี่เข้าหน่อยพี่
พี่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  พี่พึ่งพี่นิว
เฮ้ยใครก็ได้ที่เป็นเศษที่ยังไม่ได้วอลมาเชิญกูเข้าแคนหน่อย
เอาให้มันได้ดิเนี่ยรอบเนี้ยจัดจัดที่ห้าศูนย์อ่ะจัดดิจัดดิ
เป็นไง พี่ยิงหัวแตก ไปไป
เดี๋ยวได้รู้ไอ้หนู
ไอ้เหี้ยพี่นิวโคตรโหดเลย
ว่าใครโหด
ใครโหดจริง
มันเจอแน่ระวังเจอพี่เต้นโดดมาแล้วเลย ไอ้มอนปาระเบิดทำปากเลยตรงนั้น ไอ้เหี้ย
รู้ก็ตัวเตะ
ไอ้ขอหนึ่งตัวนะเว้ย
โอ้ยโดนอุ้ย
เหลือให้มั่งเหลือให้มั่งอย่า
อักมาอักที่
พี่ผมว่ามันดันเอหมดว่ะมันดันเอหมด
อักที่สองดอกใช้
มันดันเอหมดผมว่า
เออมันดัดมันดัดบีบีเต็มเลย
บีไม่มา
เอ้ยเอเอ
เฮ้ยมอนขอเก็บตัวหนึ่งดีรอบเนี้ย
แต่มันอยู่เอกันเต็มเลย
ไม่เจอแคนเล่นเดี๋ยวกูจะ
วิเอเอเอ
หัวกับพวกมึงดีเนี่ย
มันแยกคู่ไป
ครูครู
เรียกคู่หมดแล้วพี่
ผมผมว่าผมไม่รอดแล้วพี่
ยิงโดนออฟนั่นแหละ
โอ้โหลาก่อน ชีวิตผมคงจบแล้วพี่ตรงนั้น
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ชีวิตผมไม่น่าเหลือพี่ตรงนั้น
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์
โอ้ดีมาก
เอ บี พี่
วางบี
เ
สกอร์ดีมากค่ะ
แต่ตอนนี้อาจจะเหลือสี่หนึ่ง
เต้นแตกแล้ว
เอาเฮ้ยไอ้สัตว์
อุ้ย
ออฟตัวสุดท้ายแล้วออฟ
ผมเลือดเหรอยี่ปากพี่โดนนัดเดียวจบแล้วอย่าเหลาดิมึงอะอย่าเหลาอย่าเหลาอย่าเหลาอู้แม่งเกือบ
โอ้ เอาเหลือไม่ได้เหลือตัวสุดท้ายเหลือสองตัว
กูใส่ให้ชนสองหัว
ไม่เป็นไรตาเดียวตาเดียวตาเดียว
เฮ้ยพี่เต้นท้าพี่โอมพี่โอม
ฮะ
ตามออกไปพี่เข้าเลยนะเว้ย
กูไม่มีแคน
อ้าวทำไมอะ
แล้วไอ้ป๊อปอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะไอ้ยามออกแคน
จบยังล่ะ
ฮัลโหล ยังไม่สัตว์เจ็บ
ไปมั้งไอ้สัตว์
มันดันเอหมดทุกคน
พี่เอ
มันดันมาหมดเลยยาวไม่มี เตรียมตัวเลย
จบยังล่ะเจอเขาแคนอยู่เนี่ย
ผมรอนะพี่
ยี่ดูโคตรเท่อะพี่พี่พี่ดูคนไหนดิ โคตรเท่อะพี่
โอ้ เต็มเลย
เฮ้ยมันทำไมรอบนี้เราจบวะ
โคตรชอบเลยอะ
พี่มันเต็มเลยพี่พี่มันเต็ม
อย่าเหลาดิ
พี่หลังอีกสามอีกสองตัวพี่หลังอีกสองตัว
พี่ผมตายอะดิ พี่เต้นพี่เต้น
เฮ้ย
หลังอีกสองตัวพี่พี่เจ็บดิพี่โชว์หน่อยพี่
เอาให้ได้ โอ้พี่เต้นโคตรโหดเลยนะเฮ้ยไม่ใช่พี่เต้นดิพี่นิว
โชว์ให้เด็ก โชว์ให้เด็กมันรู้
ไอ้เต้นตาย
เอ้ยมันโดดไปแล้ว ตัวไม่เต็มตัวนี้ระวังหลังพี่
ฮะ
เอามันอยู่ไหนวะ
หายาก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยแยะ
มันอยู่ไหนแล้ววะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ออฟเลือดเราเหลือน้อยสองคนเลยนะพี่เต้นเหลือสามเจ็ดเองนะ
พี่นิว
ไอ้เต้นอยู่ฝั่งมันไอ้เต้นอยู่สองเพชรฝั่งมันอะไอ้หัวแคนอะ
เออนั่นแหละ
พี่ว่ามันพี่พี่ดูเอผมดูบีเองผมดูเอง
เฮ้ยเสียงมาแล้วเว้ย
อะไรเปิดรอบ พี่เอหรือบีเอหรือบี วันนี้รู้สึกคืมนะคืม
พี่นิวหลัง
พี่พี่มันมามันมาเอบนเอบนมันเจ็บหนัก
พี่ พี่บอล
พี่หลัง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 พี่
พี่อย่า อย่าปาคุณนายนะพี่ผมขอร้องพี่อย่าปาคุณนายพี่ ถ้าเราจำเป็นจริงๆก็ปาไปเลยพี่
เอาให้แตกเลยพี่ นั่นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดเลย
พี่โอมพี่โอม
อะไร
พี่ยังไม่มีแคนไง
เออ
ตอนนี้พี่อยู่ห้องอะไร
มันมีห้อง
ทุกคนอย่าเพิ่งกด
มึงก็เชิญกูมาก็ได้คลิกที่ชื่อกูแล้วก็เชิญเข้าแคนนะแค่นั้นแหละ
พี่รีบๆสร้างเลย ดีมากๆเลยวะ
ไม่หนู กูเล่นคิดแล้ว
พี่ต้องไม่พี่พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รับแคนนะ
ซื้อของ
เออ
รับเลยรับเลย
รับแล้ว
ตามมาเลย
ตามแล้วค่ะ
ดี
เตะหับพ่อไอ้สัตว์
ออกดีออก
เล่นด้วย เล่นด้วย
เหี้ยแม่งเตะกูที่ผ่าน
เฮ้ย
อย่าเตะดิ
เอ้า
เล่นด้วย
แม่มันก็เตะกูเอาได้กูตามมาเพื่ออะไรอ่ะ
ใคร ไอ้มอนออกไอ้มอนออกก่อนมอนออกก่อน อย่าลืมอย่าลืมว่าเมื่อกี้เซตสองนี่ มาพี่ตามมา
เออ
สลับสลับ ดีออกดีดี ไอ้ ฝั่งมันหายไปไหนวะ ไอ้ม้วนบอกว่าอย่าหมาเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยแดงดิแดงดิ
ไม่มีปืนเล่นน่ะทำไงดีอะ
เปิดปืนดิ
ช่วยไม่ได้ครับ
ไม่อยากเปิดคลิปอ่ะอัพก็ไม่อยากเปิดพีกระสุนเลยดีกว่า
อุ้ยแม่งเปลี่ยน เฮ้ยผมจำได้นี่มันไปเปลี่ยนรหัสมาดีว่า
ทำไมมันไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะ
ผมบอกสลับแดงดิ
ทุกท่านครับกดเลยครับทุกท่านกด
แป๊บนึง
ไอ้นม
กด
สวัสดีพ่อหนุ่มหน้ามนคนหลายใจ
คิดกันเล่นเหรอไอ้นม
เดี๋ยวมันได้รู้แน่
ได้หรือเปล่าวันนี้
พี่โอมมาแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
ออฟออฟ
ก้ามึงเล่นมีเก้าศูนย์ทำไมวะ
ออฟน้องออฟครับ
ครับ
ออฟ
ไม่ใครช็อตเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่ปะ
พอกูมาปุ๊บเกมแพ้อย่างรวดเร็ว
ถ่ายคลิปอยู่ปะ
เอาแบบนี้นะทุกคน
ออฟถ่ายคลิปอยู่ไหม
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ตลอดเวลา
โอม แค่นี้ไม่ไม่โหดโอม ประมาณฝีมือเราอะ
แคนนี้ไม่โหดนะฮะแค่ก็แบบมันมันสูสีกันนะแคนเวลสามแคนเวลสามสูสีเฉย ถ้าคุณไม่เชื่อผมเปิดอัตราให้ดูว่าแคนผมกากแค่ไหนนะอ้าวพี่สั่งมันมีคนออกคนนึงว่ะ
แต่ เปิดเลย อ่าเป็นเลย
สี่ลุมสามไหม
พี่แน่นอนเลย
มาแล้วมาแล้วสี่ลุมสาม
เลือดกูร้อยสามสองว่ะ
จริงอะ
เออ
สี่ลุมสาม
ผมไปยาวยังพี่
สามสองเฉยเลยอ่ะ
เอาเอาไปยาวคนเดียวเอาเอาไปยาวคนเดียว
ผมผมเล่นตัวละครร้อยยี่สิบน่าจะถ่วงเวลาได้อยู่
เฮ้ยใครเชียร์อาร์อีปอร์ตอ๋อ
พี่ร้อยสามสองว่ะ
ปอดที่อะไรล่ะ
งงงงงงอยู่
แอนไม่มี
โอ้ยระเบิดสูตร
เอ็กช็อตไอ้ต้นไอ้ต้นแตกไอ้ต้นแตก
โอ้ย ตายเหมือนกันโดนระเบิดสูตรแล้วก็โดนไอ้นี่ยิงซ้ำ
คือถ้าผมจะชนะไม่ไม่ต้องว่าผมโกงนะคือ
ระวังบีโอมหนึ่งระวังบี
ฝั่งมันฝั่งมันหลุดเองผมไม่ผมช่วยไม่ได้
โอมหนึ่งบี
ที่บีบนบีบน
มีตัวหนึ่งโอม ไอ้หมวกใบเล่
เฮ้ยพี่มันมันมันไปบีบนพี่เข้าไปเลยมันไม่อยู่ตรงนั้นเข้าไปเลย พี่นิวพี่นิวพี่นิวนั่นแหละมันอยู่นั้นอย่าซัดอย่าซัดเดินไปพี่เจอแน่ ทางซ้าย มันมีตัวแอบซ้ายระวังด้วยอุ้ยแตกโอ้โห
โอ้โหโหด
อีดอกเอ้ย
เฮ้ยตัวตัวเต็มแถวอ่ะ
โอมหนึ่งโชว์ให้โลกรู้ได้
โอ้ยโลกรู้เลย
มันเราโหดแค่ไหน ระวังหลังเอ้ยหน้าหน้าหน้านะ
ใครมีระเบิดคนทุบมั้งเนี่ย อุ้ยเลือดเจ็บเจ็บ
ไม่แดกแดกแดก
อู้แตก
โอ้ ย เป็นคลิปดีกว่าไอ้สัส
เฮ้ยว่ามันอยู่สีน้ำเงินแล้วแม่งเก่งเฉย
โอ้มันจะตรงไหนใคร
เฮ้ยใครแลกคิดกับ
เนี่ยเนี่ยล่อ
ก็ได้
ทีเก้าศูนย์ได้มั้ง
อ่ะอ่ะตลกตลก กูกูกู
ตลกมากไหมเนี่ยไอ้สัส
อุตส่าห์เอาให้เต้นแตกนะ
ใหญ่กลัวจริงไหมไอ้สัส
เฮ้ยใครแลกแลกคิดกับทีเก้าศูนย์ได้มั้ง
พอบอก
ไม่ปืนมึงกาก
พี่ใหญ่ผมตายนะผมผมมัน มายาผมได้หนึ่งคน ยาไม่เอา
ออฟออฟออฟวิ่งไปเลยออฟ
ระวังไอ้เติ้ลนะไอ้เติ้ลมันมาได้
ดูอยู่ดูอยู่
ไปเอง
ออฟออฟแอบข้างก่อนไหมออฟ
ตัวนี้ยายาไม่มีโนโน
เอ้ยออฟออฟมันอยู่ด้านบนออฟ
เตเล่แดงอายศต่อ
ระวังหลังออฟออฟหลังออฟหลังออฟหลัง
พี่เล่นเลยผมเหลือสิบห้า เฮ้ยเหี้ยโอ้ยแม่งเอ้ยลอยมันนี่มันเหลือเลือดมันมันมันเหลือเลือดนิดเดียวเอง พี่เวนนะพี่เวนนะเจ็บมากเลยเวนไหนเวน
ออฟพี่ขอโทษพี่คิดว่ามันกระโดด
นั่นแหละ
เออ
ให้มันรู้ไอ้สองเซตแค่เราเกี่ยวเกี่ยว
ให้มันได้อย่างนี้ดิ
บอกแล้วไอ้ตัวจริงไอ้สัส
มาไปต้อยมากหรือคนดูเบื่อ
โน
นี่เป็นอีกรอบที่วอลแคนชนะเอี้ยต้องฟังกดตีน
น้อย โอ้มึงวิ่งกันเบาๆก็ได้มั้ย กูตกใจ
เปลี่ยนเอาพี่เต้นเอาเฮ้ยไม่ไม่เต้นดิ ทำไมผมชอบยิ้มพันวะ ไม่ ยาวช่างมัน
ผมหนึ่งดูให้หน่อย
ที่ผมรู้มีตัวมีตัวอยู่ยาวต้องกดที่ปืนนะมีตัวอยู่ยาวระวังด้วยผมรู้ตัวไหนนั่นไงมาแล้ว ไอเวนไอเวนดี้เวนดี้
โอ้อยู่กันสองตัวว่ะ
ไม่ไหวไอ้สัส
ไอเวนน่ะ
ยังไงไม่รู้เลย
ไอเวนทำไมเต้นไม่โคตรจังหวะพี่พี่พี่ลงมาด้านล่างเลยพี่พี่โดดพี่โดดโดดโดดเลยพี่เจอแน่
ไม่ไปแล้วเพื่อไปดี
น่ะยิงดิยิงดิ เอาให้มันได้นี่ล้างล้าง
โอ้ยโอ้ยโดนหลังโดนหลังโดนหลัง
ไอ้บอลเอ้ยไอ้พี่พี่โอมพี่โอมนี่ไปช่วย ไปเลยมันอยู่ตรงนั้นแหละ นั่นแหละ ตัวนึงตัวนึง แค่นี้ ใครเดินอ้อมละเดี๋ยวเอาไม่อ้อม
นั่นมาเดี๋ยวกูไปโดดเอง กล้าส่งมาแล้วเดี๋ยวกูไปโดด
โอ้ยตายแล้วพี่ตอนนี้ไม่อยู่ประตูเอระวังด้วย
โอ้ย
พี่มันรู้สึกเจ็บหนักแล้ว เอามันตายอย่าโดน headshot นะพี่
เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็น
ส่วนหมดอีก
โอ เอ ก่อน พี่รู้สึกว่าพี่เล่นปืนนี้แล้วมันไม่ถนัด
ไอ้อยู่ด้วยกัน
สวยงาม
เหี้ย
ให้จัดจัดไปเลยพี่ห้าหนึ่งอะจัดไปเลย
เฮ้ยทุกคนไป ไปเอหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปยาวกับพี่
เดี๋ยวอยู่บีคนเดียว
ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ย
ออฟรู้สูตรพี่เปล่า
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยไอ้กู้ระเบิดวะน่ะ เวนดี้แตก
ออฟ มีตัวป่ะ
ลั่น
ไอ้เวนแตกแล้วเวนแตกแล้ว
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อุ้ยเหี้ย พี่พี่เติ้ลพี่เติ้ลยิงพี่เติ้ลให้ตายเอาพี่เติ้ลให้ตาย
โอ้ยไม่ ไม่ไม่ไหวว่ะ
นั่นแหละ เฮ้ย
เยอะ
ไม่ไหวแล้วนะ
เกือบแตกแล้ว
พี่พี่ตัวนึงอยู่บีบน พี่หลังพี่พี่ขึ้นไปเลยหลังพี่อ่ะขึ้นไปเลย
วาง ระวังนะเจ็บหนักเจ็บหนัก เอ้ยเจ็บหนักจริงๆนะกูเจอแล้ว โดนไปทีหลังก็ตายแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เดินตรงเลยเดิน พี่ก้องผมดูให้วางเลย
วางเลย เฮ้ยวางไว้ข้างบันไดวางไว้ข้างบันไดมันกู้ยาก
วางเลย มาเตอร์หลอดดะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มามามา
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไอ้มือ
เอาพี่นิวไม่ฟังอ่ะ
โอ้ ย
โอ้
ผมบอกแล้วนัดเดียว
ย
ไหนวะ
พี่นิวบอกฟังอ่ะ
ตอนที่จริงๆก็ไม่จบ
ยาตอกเอสองผมผมขอผมขอสั้นดิช่างแม่งยาว
เล่นแม่งเลยอย่างนี้
เอาจริงไหมสัตว์
พี่นิวพี่นิวเป็นไรค้างเหรอ
ไม่สนแล้วกูบุกอย่างเดียวแล้วเว้ย
ยิงอย่างเดียวแล้วเว้ย
คนคนเองแล้วกู
จะพยายามไม่ตาย
คนเยอะกว่าจะแพ้ได้ไง
พี่ถ่วงให้หน่อยแต่แต่ถ้าเกิดมันมาผมบอกแล้วแล้วบอกผมนะผมจะยิงให้แตก
เนี่ยไปแล้วคนแรก
เฮ้ย เอ สอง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  เอาออฟตัวหนึ่งอะ
ไอ้เต้นแม่งไอ้จอดว่ะ
เอ สอง มีตัวเจ็บหนึ่งอะตัวเต็มเจ็บอะ
เฮ้ยทำไมเต้นไม่เล่นโหดหรอวะตอนนี้
ตัวเต็มเจ็บอะ
อย่าแพ้นะเว้ย
จะแพ้เขาบ้าไอ้เหี้ยดูเลือดกูด้วยสัตว์
โห เหี้ยจบแล้วพี่โอม
นั่นไง
เดี๋ยวตาหน้าค่อยลองเล่นเอ็มบีเจ็ด
ขอไปสั้นบ้างดิ
เฮ้ยดันไปด้วยกันหมดเลย พยายาม save ตัวหน่อยเถอะ
ให้พยายามอย่าจอยอย่าก่อกลุ่มกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนระเบิดตายหมดอ่ะ
อย่าเกาะกลุ่ม
ให้ระเบิด
เฮ้ยระเบิดสูตร
ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอก รู้ที่แอบ ไอ้ต้นชอบปลากูจำได้
อมดูไว้อม
อุ้ยชิบพี่เวนนี่โคตรโหด ตอนนี้พี่ต้นก็โหดอยู่ คือไม่ได้โหดอยู่นะแบบพี่ต้นโคตรโหด
ถ้าไปลงให้ ไอ้ลงอ้วน ไม่ช่วย
พี่ใครจะใครจะดูออก พี่โดดแทนเลยพี่โดดแทนเลย
เอา
เฮียพี่เต้นไอ้เต้นมาเต้นอุ้ยพี่เต้นมาพี่เต้นมา พี่เต้นพี่เต้นตายเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้
พี่ผมมีระเบิดควันพิษผมยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
อุ้ยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งในนั้นอะ
ไหนวะ
ระวังล่างระวังล่างนั่นแหละ นั่นแหละออฟตัวนั้นแหละ
ตอนนี้แม่งมาโหดชิบหายเลย
ออฟมันเจ็บหนักออฟ
ไอ้เหี้ย พี่เอาล่อมาเลยล่อตัวโอ้ยเฮ้ย
เยี่ย
ไม่แพ้อะ
โคตร
ฝั่งมันไม่โคตรโหดเลย
ตาแรกแม่งนำขาดเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ทำไมฝั่งเราจะแพ้แล้ววะพี่
เฮ้ย เฮ้ยไปด้วยกันดิ
พี่นี่ผมบอกอย่าเพิ่งเดินอย่าเข้าอย่าเข้าห้องอย่าเข้าห้อง
ใครก็ได้ขอคลิปตาหนึ่งดิ
ระวังโดนระเบิดนะพี่
ใครก็ได้ขอคลิปตาหนึ่ง
เน็ตกูเริ่มแหลกไว้สัตว์
ผมก็เริ่มจะ ผมบอกแล้วว่าระวังระเบิดด้วย
เอ้ยเกือบโดนนี่อ่ะ ไม่ระวังอ่ะเพราะกูตกเป็น
อู้อู้แต่
เฮีย เจ็บหนักว่ากูว่า ไอ้ไปดีๆกูเลยสี่
พี่เต้นคุณพี่เต้น
โอ้ยตามมันดูที่เน็ตที่เรียนที่อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันมันก็ไปเอหมด
มากระตุก เว้ย
เฮ้ยอยู่เฮ้ยอยู่
มันคิดว่าไปเอหมด
แตกหมดเลย เอ้ยไม่ต้องอย่างนี้เดี๋ยวพี่เต้นคนเดียวแล้ว
แต่บอกมันไว้ก่อน
ให้ให้รู้ว่าพี่ว่าแคนเราเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยอย่าวางให้อย่าวางให้
อย่าอย่าวางผมจะฆ่าโอ้โหเลยวะพี่
เออตีก็เบียร์ได้
ทุกคนเรานี้ดันยาวหมดดันยาวหมด
ตีเสมอมันได้ได้
ดันยาวให้หมดเลยรอบนี้ดันยาวให้หมด
ไปได้น้อง
ไปช้าๆแกล้งเราเป็นเราเดินเออยู่
เฮ้ยยามันจะดีเหรอ
เออยาวให้หมด
อย่าอย่าเพิ่งไป แกล้งเราเป็นเราเดินเออยู่ เอาไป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 
แอนแมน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 
ไปเลยครับ เอ้ยกระจายกระจายกระจาย
ระเบิดเอาระเบิดใครวะนะ
ปาระเบิดทำไมเล่า
แป๊บจะปาเราทำไมเอ๊ะ
ปาล์มก็รู้ดิสัตว์
ระวังไว้พี่เต้นซ่อนอยู่พี่เต้นซ่อนอยู่
อย่าไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง สวยงามว่ะ
เอาแม่งไม่โดน
เอ้ยเดี๋ยวปาระเบิดให้
ไม่โดดแค่ไหน
ผมหนึ่งโดดดิ
แอนแมนดิแอนแมน
ระเบิดพี่โดนระเบิดพี่โดน
แค่นี้วะ
วางพี่วาง
ไปดูให้หน่อยครับ
ดูอยู่ เฮ้ยเหลือพี่เต้นคนเดียวแล้ว
มันกู้ไม่เป็นแน่นอนทักษะ
พี่อย่าให้กู้ผมจะปาระเบิดคนพีอย่าให้กู้ได้อย่าให้กู้ได้
โอ้ เน็ตกูแหลก
เฮ้ยอุ้ยเหี้ย
ทักษะบันไดมันกู้ไม่เป็น
พี่มาบีแล้วพี่ฆ่ามันเลยผมไม่รู้ผมพีแล้วระวังด้วย ไปตัวนี้เอ้ย
เออเน็ตแหลกแล้วอะเน็ตตอนนี้ขอออก
วินสุดท้ายอะแพ้ ขอร้อง เอสองบีสองขอเอ
โชว์มันหน่อยดิ
ผมขอเอ กูเลยวะยาวอะพี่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 นิวลงมายาว
เดี๋ยวตอนนี้กูขอเข้าใหม่นะ
พี่นิวลงมายาว
ไปแป๊บนึงเดี๋ยวตามไป
ไม่มีใครปักเลย
เดี๋ยวกูไปตั้งเองเดี๋ยวก็
เออ
ผมหนึ่งไปเลย
ใช่ไหม
ไม่รู้จักอะไรแล้วไอ้สัตว์เลย
พี่พี่พี่มาพี่เจนมาพี่เจนมา
อย่ายิงหลังให้ผมหนึ่ง
มันเจ็บแล้ว
ขอวางระเบิดก่อนได้ปะ
อุ้ยนั่งเลยน้อยเจ็บหนักเจ็บหนักผมเจ็บหนัก
เฮีย
โอ้โห
นี่สองตัวเลยจบแล้วเราไปสองตัวเลย
ตายแล้วพี่ผมจะตาย เฮ้ย อย่าตายนะเว้ยเก็บพี่เต้นให้ได้ยะเอ้ยมันต้องอย่างนี้
ตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าตัวมันเจ็บ
อย่าตายนะเว้ยยิงโอ้อะไรวะ
เอ้ยมึงดูเลือดอ่ะมึงดูเลือด
ผมเล่นละหนึ่ง
ทำไมพี่ก้าไม่ยิงอ่ะ
ยิงแล้ว
โอ้ดูพี่ก้าดิ แพ้เลยเนี่ยเห็นไหม
ผิดใช่ไหม
ช่างแม่งแพ้ก็แพ้ไปดิค่ะ
เป็นกูกูไม่ได้นั่งยิงเหมือนมึงหรอกกูกระโดด
ไม่ตีเลี้ยว
ไอ้เหี้ยเลื่อนเหลือหนึ่งมันชนะได้
ยิง ให้ให้ไอ้มามาเลยเดี๋ยวกูไป
แค่คลิปนี้ต้องจบไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ไปนี่ก่อน
That.